สวัสดีค่ะวนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Gachiakuta ตอนที่หกค่ะ ก็สำหรับ อี พี ที่แล้วเนาะพวกเอ่อ rudo พวกนายไม้กวาดก็โดนหลอกให้ไปเจอกับเหล่าวินาศกรเนาะซึ่งคิดว่า ก็ก็คงก็คงทุกคนแหละมั้งเนาะ แต่ว่าตัวตั้งตัวตีก็อาจจะเป็นคนผมเดดล็อก เอ่อด้วยความที่ก็แบบ ก็ไม่รู้อยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับชาวเทวภพหรือแม้แต่จะอยากได้ตัว rudo ไปทำอะไรไหมเนาะ อืมหรือการที่เขาอยากได้ข้อมูลอยากรู้ว่า เฮ้ยรู้แบบเป็นชาวเทวภพร่วงลงมาแล้วหมายถึงยังไม่ตายอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออจะอยากรู้ไปทำไมอาจจะแบบอยากได้เคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับความแข็งแกร่งอะไรไปเพราะเขามีพูดเรื่องของการแบบเฮ้ยผ่านอาณาเขตเข้ามาแล้วแบบยังมีชีวิตอยู่รอดได้ขนาดแบบผ่านเขตแดนเข้ามาแล้วแบบยังรอดอยู่ได้ยังไงอะไรแบบนั้น แต่ก็ตอนท้ายก็โอเคเอ่อซังกะก็เป็นคนจัดการวินาศกรไปแล้วสองคนแต่ตาเดดล็อกนี่ก็อยู่ๆก็โผล่มาแบบหลอนๆด้านหลังซังกะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะการต่อสู้จะเป็นยังไงเพราะไอตัวคนเดดล็อกนี่ก็คือแบบดูแบบดูหลอนอะดูหลอน <laughs> ดูจิตมากอยู่แบบสุดท้ายแบบเออจะกลายเป็น rudo ที่ต้องมาสู้กับอิตานี่หรือเปล่าเนาะ
ส่วนระบบ Membership สมาชิกช่องของเราจะมีสิทธิ์ได้รับชมคลิป Reaction ตามที่ขึ้นด้านข้างนี้ได้ก่อนคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มจอยหรือที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่องเรารวมถึงสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
音がしなくなった。
อุ้ย ทางออกหลอกๆหรือเปล่า แต่ไม่รู้แบบบางทีเมื่อกี้แบบซังกะอาจจะแบบโดนโจมตีแบบ
ここじゃ長官は使えない。
ทีเผลออะไรอย่างนี้
地上に上がって応援を呼べ。よかった。
อ
ちょうど済ませてきたようだ。
ื ม
ザンカ、怪我はないか。あの嵐屋どもはどうした。
ไม่น่า อืม
ああ。
อย่ามองหลอนๆอย่างนั้น
爆発で毛先黒くて目つき悪くて。
誰だお前。
อืม อุ้ย
お前か。
ห้ามน้ำจะหลอนอะไรขนาดนี้
ギバーの展開人。
こいつ嵐屋。
เฮ้ย นั่นไงกูว่าไอ้คนที่ขึ้นบันไดไปก่อนเนี่ย จะไม่รอด
こいつは掃除屋の仲間だ。
แล้วก็ต้องเหลือสองคนนี้เลย
こいつを狙うということは掃除屋と敵対する。
遅刻したんだよ。おいら方向音痴、
หืม
音痴でよ。迷いに迷ってここに着いたら、なんか他の奴らやられてるし、ほんと無駄な時間与えちまったな。
おい、ザンカはお前が来た方向に別の掃除屋がいた。そいつはどうし。
君とぜひ話がしたいって人がいるんだよ。
มีคนอื่นอีกเหรอ
一緒に来てもらうよ、天界人君。ああ、
อุ้ย
こんなんいらねえよ。安住いねえし。
棒を持った掃除屋に何をしたい。
ก็ใส่ไว้ก่อนไม่เสียหายดิ
ああ、あの性格悪そうなやつか。
ตัวเองก็ดูสถานเสียงกันนั่นแหละ
安心しろよ。おいら強そうなやつには優しいんだ。
อืม
眠ってるだけで殺しちゃいない。おいらの毒はちょっとあいつにはきつかったかもしんねえけど。
เออคือมึงไม่ได้แค่ทำให้หลับไงมึงเรียกสลบแล้ว
おとなしくついてくんなら何の苦しみも感じない。
อะไรกันนั่น
どうするよ。
แล้วของตอนแรกมันคืออะไรว่าเป็นกรงเล็บเฉย
ああ？素質あり。お前いらねえ。
ๆอย่ามายุ่งกับคนนี้
絶対俺の仲間は守る。何が相手だろうとこいつらはこいつらの価値が守る。
ああ、お前、確か掃除屋にサポーターとかいう雑魚がいるって聞いたな。雑魚が守る。
การปกป้องคนไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีแต่พลังแบบพิเศษอย่างเดียวเลย
おい、クリス、あんなに素手は必要ねえんだよ。
天界人君、悲しまずに聞いてほしいんだが、もう死んでんだよね。
เฮ้ย ตอนไหนอะ
でも大丈夫。雑魚には価値なんてねえから。
กูว่าแล้วกูใจไม่ดีกับคุกกี้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วเนี่ย มันคือเห็นคนที่ปกป้องเราโดนฆ่าตรงหน้าอีกแล้วอะ นั่นไง หืม อืม
ルド。おい、何やってる。やめろ。
ว้า
人を傷つけるなってレグトが。
ทำโทษตัวเองเหรอ
だからってなんで自分を。どうしてそうなるんだよ。
ห้ามห้ามทำลายคนอื่นเลยทำลายตัวเองโอ้ย
手の痛みは前よりマシになって、じゃあ他に何がお前をそうさせるのか
มันอาจจะอึดอัดอะไรอยู่ข้างในแบบมันถูกกดเอาไว้อะ
教えてくれ。
ない。俺には何もない。何もないのに、ずっとずっとむしゃくしゃだけがある。
そうか、お前は親に捨てられたと思っていたな。それで自分が無価値な存在だと思い込んでいる。そしてそれをどう消化するかもまだ分かっていないんだ。
อืม
無価値ってなんだ？
よし、これの手当て終わったら外出るぞ。何もないと感じる理由の一つは、好きなこと、やりたいことを見つけられてないからだ。今日からいろんなものを見て、いろんな体験をして、そうしていくうちに、この空っぽのお前の部屋はいつか好きなもので溢れているはずだ。
อืมปัจจุบันห้องก็เลยมีชั้นวางของของเต็มไปหมด
好きな子連れ込むときは一言言えよ。
อืม
約束な。
<laughs> โอ้โห
うん、どれもこれも興味を示さないわけじゃないが、
สับ สับหัวมัน ยันถึงเขียง
これじゃない感がな。
レグト、あれ何？
あ？ああ、一般市民がゴミを捨ててるな。あ、
อืม
ルド。
มันจะแบบเห็นขยะแล้วแบบเหมือนตัวเองที่ถูกทิ้งไง
どうした急に。
อยากให้ความรักกับขยะครับ
こんなちょっと壊れてるだけなのに捨てられるなんて。こいつはまだ終わってないのにかわいそうだ。
自己投影だけじゃない。ああ、お前は捨てられたものにも価値を見出せるのか。
โอ้ย เอาแล้ว <laughs> กริสหายไปไหนแล้ว อืม เออยังยัง
だからあの時は神気が使えなかったのか。ルドの能力は触れたものを人気に変える力じゃなかった。
โอ้ไม่ใช่อีก อะไรอีกล่ะ อะไรอ่ะ โอ้โหแล้วเปลี่ยนรูปร่าง
最大限引き出す力。
โอ้ คือทำให้ของสิ่งสิ่งนั้นมีคุณค่าโอ้ตายลึกซึ้งมาก แล้วแบบรูปร่างคือแบบ
え、それなの君の人気。
เออมันกระเด็นมาจากตัวกริสไปเป็นของกูได้ไงล่ะ
どんなことされんのか、どんな能力なのか、全くわかんねえや。
グリス、しっかりしろ。グリス、あんたのおかげで思い出したんだ。俺の根っこ、本来やりたかったこと。でももう違う。
พอ ไลฟ์โค้ชเขาก็โดนฆ่าเลย
お前が言ったことを全否定して、お前が否定したもんを俺が全肯定する。それでお前をぶっ飛ばす。
いや、めっちゃキレてんじゃん。いいねいいね。闘志が高いやつと強いギバー。オイラ大好きなのよ。オイラはジャバー。ジャバー・ウォンガー。君を持ち帰る前に君と遊びたくなった。お名前は？
กลับไปไหนกลับไปให้ใคร
ルードだ。クソ野郎。
オーケー。ズタボロにやり合おうぜ、ルド君。
เฮ้ย
くそ、このままじゃ。
俺は大丈夫だ。
ไม่เป็นไรได้ไง
ルド、見学の時人気をうまく使えなかったのはきっと焦りや怒り、いろんな感情が本質の妨げになっていたんだろう。でももう心配いらないな。
闘志むき出しだと思ったのに全然動かねえじゃん。やる気あんの？
来れるもんなら来てみろよ、クソ野郎。
はおいらの名前教えたじゃん。
ไม่อยากเรียกอะทำไม
呼んでみなよ。はい、せーの、ジャバー
ไอเบนซะวะ
くん。だからなんで避けんだよ。つまんねえな。少しは向き合おうぜ。なあ。
เรื่องของกูไหม อืมตัวเองวืดเองน่ะโอ้
どうなってる？
グリスはこのお守りに
เออเครื่องรางในการป้องกัน
みんなが無事に帰れるようにって祈ってたらしい。
อืม
無事に帰ってほしいってことは怪我なしってことだろ。怪我をしないためには防御を強くすればいいのか。
เฮ้ย
俺はこう想像した。
ああ、はいはい。避けに特化した能力ってことか。そりゃ便利だね。でもさ、オイラの攻撃当たんないかもしれないけど、君の攻撃もオイラには当たらねえよ。
さっきから俺が一歩も動かずにお前の攻撃をかわしていたことに。
ああ？
動いてたのは俺じゃねえ、お前だよ。
何言ってんのかな。
つまり俺にはお前の移動する先がわかる。
อืมอ่านการเคลื่อนไหว
このお守りは攻撃には使えない。グリスの祈りを体現してるからな。だから俺はグリスの武器、拳でお前をぶん投げんだよ。
オイラを移動させた。そんないかつい見た目で、能力は先導で、攻撃は拳。
俺を持ち帰る前に遊びたくなった。お前が言ったことだ。お前がズタボロになるまで付き合ってやるよ、クソ野郎。
ねえ、君はクソ野郎つけないと話せねえの？そっか、
อืมก็ มันเป็นความรู้สึกข้างใน
オイラが一方的にやられちゃうやつか。人を傷つける行為に罪悪感はないのかね。
วู้ฮู้อื้อหือแม่งเพื่อ
めっちゃ気づかれてた。
เออ แล้วมึงจะเหลือบไปมองทำไมล่ะเหมือนมีแบบตัวเครื่องรางของกริสช่วยมอง อืมนี่ก็งงละงงหมอไม่ทัน โอ้โห <laughs> ตีฉันไม่ได้ก็ก็จะลองไปเรื่อยๆเออ ยังหัวเราะได้
さやろうが。
อืม
もういいだろ。さっさとくたばれよ。
ああ、久々に気持ちよく殴られた。君もこんだけ人を殴れて楽しかったな。てか、おいら気づいちゃったんだけどさ、君のその人気、敵意を察知してその攻撃を避けさせる能力なんじゃないの？瓦礫をね、目くらましのつもりで飛ばしてみたとき気づいたんだよ。意志がないものには反応できないって。
だとしたらなんだよ。
おいらの人気、マンキラ。右の爪には強烈な神経毒があるんだ。
สมมติมึงใช้นี่จิ้มกันกับ เอาเฮ้ย
ああ、相変わらずやべえなこれ。ああ、痛え。
เออ
飛びそう。
What
でおいらの意識ぶっ飛んで無意識に暴れちゃったら、
เออก็คือมันจะไม่มีจิตมุ่งร้ายเงี้ยเหรอ
お前の人気は敵意とみなすのかな。
เป็นแค่คนไร้สติ What the
楽しみ。
มึงจะไม่ตายก่อนใช่ไหม งั้นเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการใช้ได้ไหม แบบ จับการเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาจะทำอะไรอืมมันก็เป็นจิตมุ่งร้าย เออก็เลยสงสัยว่าว่าแบบสาเราสามารถเปลี่ยนจุดประสงค์การใช้งานแบบ เอ่อ condition ของนรพันธ์เราระหว่างในตอนที่มันกลายเป็นนรพันธ์แล้วได้ไหมหรือต้องแบบเอาจินตนาการไว้ตอนไหนพอมันกลายเป็นจินตนา กลายเป็นนรพันธ์ไปแล้วก็คือเปลี่ยนไม่ได้แล้วหรือเปล่าเออก็เลยแบบแทนที่จะแบบเอาเหมือนป้องกันแค่จิตมุ่งร้ายก็เปลี่ยนเป็นเอ่อป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ได้ที่มันพุ่งมาทางเราเออ เพราะเอาจริงๆต่อให้บอกว่าแบบแต่ด้วยเครื่องรางของกริสเนาะคือแบบอาจต้องการให้ทุกคนปลอดภัย เอ่อแต่คือโดนก้อนหิน <laughs> โดนก้อนหินก้อนอิฐมันก็บาดเจ็บได้ไงเออเพราะฉะนั้นมันก็เราก็ต้องปลอดภัยจากทุกสิ่ง <laughs> ไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะจิตมุ่งลายคือทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคือสรุปนี่คือคือมันสังเกตเห็นตั้งแต่แรกแล้วอะ ว่าไอตัวนรพันธ์นี่มัน มองมองแค่มองแค่เขามองแค่แจ็บเบอร์ไม่ได้มองก้อนอิฐก้อนหินน่ะแต่ก็คือ เอ่อพุ่งเข้ามาใส่rudo เรื่อยๆเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความอยากสนุกเฉยๆอ่ะ <laughs> คือโคตรโรคจิตคือไม่ใช่แบบเอ้ยลองทำไปเรื่อยๆเผื่อจะโจมตีได้แค่นั้นอันนั้นอาจจะเป็นผลพลอยได้ก็ได้ถ้าเกิดแบบเออได้ขึ้นมา แต่หลักๆคือแบบอยากสนุกอยากโดนซัด <laughs> คือรู้คือรู้ว่าแบบยังไงก็โดนซัดแน่นอนก็แบบอยากโดนซัดอยากโดนต่อย <laughs> มันจะโรคจิตอะไรปานนี้แต่สำหรับ อี พี นี้ก็จะแบบก็มีโมเมนต์ซึ้งๆนิดนึงเนาะก็แบบก็อ่าก็ทั้งซึ้งในส่วนของแบบ ไม่อาจจะเรียกซึ้งไหมวะซึ้งสิ <laughs> ในส่วนของกริสที่ก็แบบโอเคถึงแม้จะแบบเฮียโดนแทงไปแล้วแล้วแบบ กรงเล็บเขามีพิษด้วยก็ไม่รู้ว่า เออกริสจะรอดไหมอาจจะไม่รอดเพราะพิษก็ได้ว่า อืมส่วนซังกะก็น่าจะโดนทิ่มไปเหมือนกันแต่คือมันก็จะมาซึ้งตรงที่แบบ การที่rudo เขาก็แบบนึกถึงคำพูดของกริสเนาะหรือการที่เอาใช้เครื่องรางของกริสมาเป็นนรพันธ์ มันแบบมันเหมือนมันทำให้นรพันธ์ตัวชิ้นนี้มันแบบยิ่งมีค่า มากๆอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆมันไม่ใช่ของที่ถูกทิ้งด้วยซ้ำมันแค่กระเด็นออกมาตอนเขาโดนแทง คือมันทั้งมีคุณค่าในตัวของมันเองแล้วจากการที่กริสเขาพกติดตัวเป็นเครื่องรางให้กับทุกๆคน มาโดยตลอด แล้ว เอ่อด้วยคำพูดของกริสที่ก็ทำให้rudo เขาแบบ เอ่อ เรียกว่าอะไรแบบ grow up ขึ้นมา มากขึ้นรู้ตัวตนจุดกำเนิดของตัวเอง แล้วก็นำเครื่องรางตัวชิ้นนี้ของกริสมาใช้แบบ เออมาใช้อย่างคุ้มค่าที่ไม่ใช่เป็นแค่เครื่องรางพกติดตัวอย่างเดียวแล้วแบบแล้วแล้วแม้แต่จุดประสงค์ condition ในการทำงานของนรพันธ์เครื่องรางกริส มันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเอ่อความรู้สึกของกริส ในการพกเครื่องรางชิ้นนี้ที่เขาต้องการปกป้องทุกคนแต่แบบชอบ art style ตรงนั้นมากเลยจังหวะที่แบบอ่ะพอเห็นว่ากริสโดนแทงใช่ไหม แล้วเขาก็แบบเห็นเครื่องรางกระเด็นมาแล้วนู่นนี่นั่นคือแบบภาพก็แบบเป็นลายเส้นแบบลายวาด drawing แบบ เออ art style art style เรื่องนี้คือแบบโดดเด่นมากจริงๆคือมันมีความแบบความ art ในแบบในทุกรูปแบบเออ แบบพวกลายเส้นลายภาพต่างๆแล้วก็มาเศร้าๆซึ้งๆกระตรงจุดrudo วัยเด็กเนาะ คือแบบเออมันคง คือเราว่าพลังของเขามันก็อาจจะ เออเป็นแบบเกิดเป็นพลังที่เกิดขึ้นคือเขาโอเคเขาว่าเป็น giver อยู่แล้วแต่ว่าลักษณะการใช้งานพลังของเขาอ่ะมันอาจจะมีผลมาจากความรู้สึกในใจของเขาก็ได้ก็คือแบบไม่ได้เป็นแบบการที่พลังเขาไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยมันเป็นเพราะความรู้สึกแก่นแท้ในตัวเขาที่แบบเออต้องการให้คุณค่ากับสิ่งที่ถูกทิ้งกับสิ่งทุกสิ่งเอออยากให้คุณค่าการแบบมองว่าทุกสิ่งมันมีค่าแล้วนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาใช้ให้แบบเอ่อดึงเอ่อการดึงคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นออกมาอืมซึ่งเราว่ามันก็เราว่ามันก็มีนัยยะที่เกี่ยวข้องกับตัวrudoเองจากการที่เขาแบบอ่าถูกพ่อแม่ทิ้งซึ่งเราก็แบบเขาพ่อแม่เขาทิ้งจริงไหมหรือมันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้จำเป็นต้องทิ้งอาจจะไม่ใช่แค่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็ไม่รู้ไงแต่ก็นั่นแหละด้วยตัวrudoเขาก็รู้สึกว่าเออเขาถูกทิ้งเนาะอืมเราว่าเขาก็คงถูกแบบเออถูกบูลลี่ถูกอะไรจากคนในที่นั่นด้วยเหมือนกันกับการที่แบบเอ้ยพ่อแม่เป็นคนแบบนั้นแบบนี้แล้วถูกพ่อแม่ทิ้งเออมันก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเพราะว่าพอไปเจอขยะที่ก็แบบเฮ้ยสภาพมันก็ยังดีอยู่แต่ถูกทิ้งมันก็ในในมันก็มีนัยยะที่มันเหมือนตัวเขาอะเหมือนตัวเขาที่แบบเอ้ยเขาก็ยังเป็นเด็กเป็นคนมนุษย์คนนึงที่แบบมีลมหายใจแต่แบบเอาเขามาทิ้งอะไรเงี้ยคือเป็นเหมือนแบบการที่แบบอย่างปกติคนอื่นอาจจะแบบอ่ะให้คุณค่าการที่เขามีนรพันธ์คือแบบให้คุณค่ากับสิ่งแบบเอ่อให้ให้คุณค่ากับสิ่งของสำคัญของตัวเองชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่แบบอ่ะแบบมีคุณค่ากับเรามากที่สุดใช้เป็นประจำแต่กับrudoคือเขาเห็นคุณค่าของทุกอย่างไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเอาเป็นของที่เอ่อเขาใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะแม้แต่การที่เขาแบบชอบเก็บขยะมาซ่อมอะไรเก็บขยะมาซ่อมมารีไซเคิลอะไรต่างๆเพราะเขามองว่าเออมันทุกอย่างมันมีคุณค่าอะไรที่มันแบบมันยังมีคุณค่าอยู่ก็อืมหรือแม้แต่อาหงอาหารอย่างตอนนั้นที่เขาโดนลักพาโดนจับไปให้ไปยัดของกินอะไรใส่ปากเขาแต่เหมือนกับว่าเขาใช้ชีวิตแบบนั้นจนมาตลอดจนกระทั่งมันลืมความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยแล้วยิ่งพอหลังจากเหตุการณ์ที่เล็กตายด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำให้เขาแบบยังจมอยู่กับความโกรธความแค้นอะไรต่างๆเพราะว่าการเก็บขยะเขามันก็ทำจนเป็นนิสัยด้วยจนมันอาจจะลืมนึกไปว่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไรแล้วคำพูดของคริสก็ทำให้เขานึกได้ว่าเออมันเป็นเพราะเขาแบบอืมอยากให้คุณค่ากับทุกสิ่งอืมแต่กลายเป็นว่า มันเหมือนแบบพลังของrudoนี่ซับซ้อนเข้าไปอีกจากตอนแรกคิดว่าเป็นอย่างนี้อ่ะต่อมาก็คิดว่าเป็นอย่างนี้ต่อมาเป็นอย่างนี้อีกจะมีเปลี่ยนอีกไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบเปลี่ยนไปเรื่อยตามสถานการณ์ของนะพลังrudo แต่ก็อันนี้ก็อาจจะแบบสุดท้ายแล้วไหมเพราะว่าในเมื่อมันมันเป็นพลังที่ เอ่อออกมาเพราะการที่ เอ่อ rudo เขานึกถึงความทรงจำในตอนนั้นได้และนึกถึงแก่นแท้ของตัวเองได้แล้วว่าจุดเริ่มต้นของตัวเองคืออะไรอะไรเงี้ยก็แสดงว่าพลังนี้คือคือถูกต้องแล้วใช่ไหม <laughs> จะไม่มีเปลี่ยน กับการดึงคุณค่าของสิ่งต่างๆออกมา อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแต่สรุปว่าตาแจ็บเบอร์นี่ก็คือ ต้องไปเจอใครสักคนอีกเหรอหรือคือที่ต้องการตัว rudo เนี่ยมันเป็นเพราะแจ็บเบอร์เองที่รู้สึกว่าเอ้ย คนนี้ได้ยินเรื่องของคนนี้มาแล้วน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยน่าเอาตัวกลับไปให้เจอใครสักคนอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นบอสอะไรอย่างงี้ไหม หรือเป็นตัวคนนั้นที่ก็แบบเอ้ยแจ็บเบอร์แกไปเอาตัวคนนี้มาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการทำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย